โชว์ตัวทุกเพลงนะฮะเดี๋ยวนี้มาเดี่ยว เดินผ่านมองคนไม่รู้จักวนเวียนและเป็นอยู่ดูไปก็รู้สึกอย่างเดิม เหมือนเคย ลองมองผ่านความทรงจำที่มีอยู่คงมีเพียงฉันคนหนึ่งคนเดียวที่รู้สึกอย่างเดิม เหมือนเดิม วันเดือนที่เคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน แต่ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึกมีความหมาย คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงใด เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่เป็นเพราะคู่กัน มองผ่านคงเพียงแค่คน คนเดียวที่รู้สึก เหมือนเดิม วันเดือนปีเคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน แต่ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึกมีความหมาย คนคนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงใด เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน วันเดือนปีเคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน แต่ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึกมีความหมาย เพราะคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงใด เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน
ขอบอกไว้ณตรงนี้เลยนะฮะว่า ใคร ใครที่รอชมสเต็ปเทพเนี่ย วันนี้ ไม่ไม่ไม่มีนะฮะช่วงช่วงเวลาดังทองได้หมดลงแล้วนะฮะ รอเจอกันคอนเสิร์ตใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
แต่สำหรับผมนะฮะ
ยังไงฮะ
ผมได้ค้นพบตัวเองแล้วฮะ ที่เล่นกีตาร์มาเนี่ยลุกแอปทั้งนั้นอะ
อ่า
ซิงทั้งหมดเลยที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้
ฮะจริงๆแล้วมีคนเล่นอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ซิ เปิดเปิด เอ็ม ดี เลยกีตาร์เล่นไม่เป็น
ก็ถ้าสมมุติว่า คุณนัทคุณนัทจะเต้นไปทุกงานจนกว่าจะคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย ในในในคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะต้องเป็นเต้น cover dance เลยนะครับ เลือกเลือกเลือกเอาเลือกเอาแล้วกันฮะ
ก็นั่นแหละก็เรียกว่านิชคุณแล้วนะฮะ อะไรวะอะไรของมันวะ เพลงอะไรวะ
ยังไงเนี่ย
อะไรวะ
ข้างหลังรับกันหมดยังฮะ รับแล้วว่ะ confirm ชูชูไม้ชูมือสักนิดหนึ่งได้ไหม เขากำลังกินข้าวกันอยู่ใช่ไหมฮะตรงนั้นตรงที่ไฟมืดๆตรงนั้น ยังไงฮะ จริงๆของจริง ตรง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 นู้นโอเคไหมครับ ตรงนู้นข้างหลังฮะโอเคไหมฮะโอเค ชูมือให้ sin ดูนิดนึง โอเคอยู่ห้าคนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะลองให้ห้าคนที่ยกมือเนี่ยแหละฮะฟัง โอเค อะไรนะ ข้างหน้าโอเคอยู่แล้วจ้างมาถ้ามันจะไม่โอเคได้ยังไง ของตายรู้จักไหมคำว่าของตาย พูดเล่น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 
พี่ sin ก็พูดเล่นพูดงี้เดี๋ยวจะตายนะครับ เดี๋ยวจะตายเอานะฮะพูดมาอย่างนี้นะฮะ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
พูดมาของตายไงเดี๋ยวจะตายเอานะครับเดินมานี่โดนลุมเต็ม
โดนลุมนะฮะ พูดเล่น เสียใจด้วยโอ้โหแม่คุณ น่ารักอ่ะ อะไรนะ อีกทีหนึ่ง ไม่ ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ